ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ ครับขอต้อนรับเราเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้ครับเป็น Battle Retro นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นแค่ Neo Nectar นะผมสาย Trailing Rose
อืม
นะครับ กับ Oracle Think Tank สายอะไรวะซาคุยะอามาเทระสึ
อืม
โอ้โห แบบเรโทรมากอะมาเริ่มเลยดีกว่านะครับนะ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเราคิดถึงของเก่าแค่นั้นเอง
อืม
ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากกว่านั้นหรอก เปลี่ยนหนึ่งครับ
เริ่ม
นะฮะก็ของเก่าอ่ะมันมีเหลือไง เราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรดี เพราะว่ามันก็เก็บอยู่เต็มบ้านนะครับ เราเลยจับมาเป็นเด็กเล่นแค่นั้นเอง เหตุผลมีแค่นั้นจริงๆ แล้วก็อยากเล่นด้วยแหละ มาปล่อยยิงฉุบเริ่มก่อนแล้วเทิร์นจัว เยอะไปนะ ทิ้ง stride ได้เลยแต่ไม่มี stride ไง จบ จีมิมี่
โหดมาก8,000
โอกาส
พลัง
ไม่มีอะไร
เทิร์น
เข้าเหมือนเดิม5,000 ฮิว
ไม่จบเลย ในสภาพนอน
ชอบนอน แต่พูดถึงนะนอนนี่มันก็เหมือน Neo Nectar กันนะของเจเนซิสอ่ะ
อืม
จบเนาะ
จบแล้ว
พอเทิร์นจัว ไลท์
อ่า
ไอกี้ ลง เปิด
อ่า
ขึ้นไปลุก
อืม
ขึ้นดีไหม ไม่ อย่างนี้ดีละ อ่ะ ตี 16,000 แวน
ไม่กาด
เช็ค
โคตรหลอกดาว
ต้องหลอกไว้ก่อน ยังไงว่ามา
เริ่ม
เริ่มเลย อ่ะ ไม่การไม่การ5,000 คิ
ผ่านละ
สแตนดอ ยก
อืม
ลง เปิด20,000
กาด
คิว
อืม
อะไรอีกสองไม่มีอะไร จบเทิร์นจบเทิร์น มันมาเต็มเลยเว้ย
หมื่น
10,000ขอ5,000เนาะ
อืม
ครั้งนี้ก็หมื่นเท่าไหร่
ก็หมื่น <laughs> ก็หมื่น
หมื่นก็หมื่นก็เนี่ย
หมื่น
มีโอกาสเช็คสิเจอไหม5,000
อืม
15,000แล้ว
18,000
18,000 PG
อืม ผ่านละ
ไม่เข้าเนาะ
โอเค
โอเค ไลท์เป็นอามาเทราสึ
อืมโซชาร์จ
สกิลโตชาร์จ ดู โอเค ลงจิมินี่ไว้ก่อนแล้วกัน
อืม
อ่ะตีเลยอันนี้ ตอนนี้ 16,000อีกสักพักจะเป็น
นะ
22,000
ไม่ใช่
1 2
พลังแวน
โอเค จบตีไม่เข้า
เข้า
ตอนนี้ 16,000อยู่อีกสักพักจะกลายเป็น 22,000
ตอนนี้ 16,000อยู่20,000
เออเข้าก็ได้
ไฟแตก
เท่าไหร่
อันนี้ 17,000 18,000
สองได้ ไอ้สายนี่มันเก่งจังวะสแตน
นั่นแหละ
ดอ
มันเก่งได้แค่นี้แหละเก่งตรงตัว 20,000
เข้าเทิร์น ชาร์จ โอเค ลง
อืม
ยูนิตนี้บอกว่าอ๋อ อะไรนะถ้าจำนวน4ใบหรือมากกว่า อ๋อโอเคไม่ใช้ 16,000อีกสักพักเป็น 20,000
16,000นี้21 26
26 2ได้
มันจะไม่ใช่สองได
ได้ 2ได้2ได้
เออ
2ได้เองยังว่า2ได้
เออ
เนี่ยที่บิ เนี่ย
อืม
แมะมา2ตัวไม่มีหาอะไรเลย นะ
ตายแน่
ตีข้างไอ้ข้างนี้ไอ้ข้างนี้ถูกแล้ว ตี 20,000ให้ตายสิพระสงฆ์ หนึ่ง
20,000
มันยังเอา
18,000
สองได้
สแตนพลัง
เต็มที่
เปิดหาท็อป
5,000 คิ ทำเสิร์ชก่อนเปล่า
เปิด
โอเค
สองอ่ะรอแค่นั้นพอละ
จบเนาะ
อืม
stand draw ride ride charge หนึ่ง
เอ้าเมกาบลัส
แม่งไม่ติดให้แม่งรู้ไว้เอา
เมกาบลัส
ยืนมือหนึ่งเนี่ย
เออ
มันต้องตีฮิตอะไรวะ
ตีฮิตอะไรก็ได้
เฮ้ยโจมตีสำเร็จโอ้ย ตีข้าง
โซเท่าไหร่วะ8ยัง
1 2 3 4 5 6 7เย็ดเช่ขาดไปหนึ่ง
อีกไป
1 2 3นับใหม่1 2 3 4 5 6 7อ่ะขาดใบหนึ่ง มันไม่มีทางเลือกอ่ะมันมือมันเกลี้ยงขนาดเนี้ย
เอา
ตี
เอาเลย
ลืมเปิดดูกูชาร์จอย่างเดียวเลย
เอาดิ
ฮิว
เออฮิวอ่ะ
พลัง อันนี้2 3อัดแวนไป นี่มันยืน11,000ไง
แต่ละยกโถมันต้องสุกพอดีนี้ตอนนั้นแหละ20,000
เกลียดไอ้ข้างหานี่จริง
28,000
PG
พลังเกิด
ชิบหายแล้ว
ไป
เท่าไหร่
20,000
ไม่ได้ทิกนะกูรอดแล้วจริงๆตาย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 เนี่ยดู <laughs> 10,000 นับพลาดกำลังนับ2
เออ
3 4 5ขาดใบนี่ว่ะลืมไปรวมตัวมันด้วย8
เออ
โอเคก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่างNeo Nectar Trailing Rose นะครับกับไอ Oracle นะครับ Oracle มันก็อย่างว่าแหละมันเก่ากว่าเมื่อกี้มันต้องเป็นไอ ซึคุโยมิเนาะ
เออ
ยังไงเดี๋ยวก็คงได้มีโอกาสได้ดูซึคุโยมิแหละนะครับว่าจะเป็นยังไงนะเอาเป็นตัวเริ่มแล้วก็ต้องเอาวนกับ deck โคตรเหนื่อย <laughs> นะเดี๋ยวยังไงก็มีครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทุก clan นะเพราะว่าบาง clan ก็ไม่ได้มีของเก่าเลยมีแต่ของใหม่นะครับนะอย่างเช่นเคยครับก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามและชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe นะจ๊ะแล้วฝากเพจเราช่องเราวันกับไฟไทยรัฐ Channel จะมีคลิป Battle Retro ให้ดูอีกแน่นอนครับผมสุดท้ายนี้อย่างเช่นเคยขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น5ผู้หนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปต่อไปของเราผมสวัสดีครับ